ตอนแรกผมเข้าไปวันแรกเลยนะครับ ตื่นเต้นมาก เพราะว่าเจอแต่คนที่ใส่ชุดทหาร ซึ่งผมมองว่าผมน่าจะเป็นคนเดียวที่เป็นประชาชน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไม่เคยมีการฝึกทหารอะไรเลยในประเทศไทยนะครับ มีคนจมน้ำเสียชีวิตมากถึง สิบ คนต่อวันนะครับ และเป็นเด็กที่อายุ ห้าถึงเก้า ขวบเนี่ยมีเปอร์เซ็นต์สูงสุดนะครับ ในส่วนของการเตรียมความพร้อมของผมนะครับ ก็หลักๆเลยก็จะมีทั้ง cardio ทั้ง weight training แล้วก็ควบคู่กันนะครับ cardio นี่จะแบ่งเป็นการวิ่งและว่ายน้ำผมจะวิ่งสัปดาห์ละประมาณ สี่ วัน สี่ถึงห้า วันนะครับ แล้วก็ว่ายน้ำจะว่ายสัปดาห์ละประมาณ หนึ่งถึงสอง วันนะครับ แล้วก็ weight training จะ weight training ประมาณสัก สามถึงสี่ วันต่อสัปดาห์นะครับ ซึ่งในแต่ละการออกกำลังกายผมจะแบ่งแบบนี้ครับ เช้าตื่นมาวิ่งนะครับ เย็นก็จะ weight training หลังจาก weight training ผมก็จะไปว่ายน้ำต่อ จะเป็นประมาณนี้นะครับ ในในวันที่ในวันที่จะมีทั้งวิ่งทั้งว่ายน้ำทั้ง weight นะครับ แล้วก็บางวันก็จะสลับเป็นเช้าวิ่งเย็น weight นะครับ หรืออาจจะเช้าว่ายน้ำเย็น weight อย่างเงี้ยครับ แต่ผมจะไม่ทิ้งการ weight training เลย เพราะว่าผมมองว่าในหลักสูตรการฝึกนะครับ จะต้องมีการแบก การทดสอบร่างกาย อย่างเช่นการ pull up sit up แล้วก็ การ push up นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราฝึก body weight แล้วนะครับจำนวนครั้งมันตัน เราทำจำนวนครั้งได้สมมติว่าทำได้ สิบ ครั้งอย่างเงี้ย แต่เราอยากจะเพิ่มเป็น สิบเอ็ด สิบสอง ครั้งอ่ะ มันไม่ขึ้นแล้ว ผมก็จะใช้ weight training เข้ามาช่วยประมาณนี้ครับ ซึ่งถ้า weight training ในการ push up มีหลายท่ามากเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นท่า shoulder press นะครับ ท่า bench press หรือว่าพวกท่าที่เป็นหัวไหล่กล้ามเนื้อหน้าอกพวกนี้ใช้ได้หมดเลย แล้วก็ท่าที่เป็นฝึกท่า pull up นะครับ หรือว่าดึงข้อเนี่ย เราก็จะใช้ท่า arm curl double arm row นะครับ ก็ใช้ได้ หรือว่าถ้าเกิดเป็นท่า sit up sit up เนี่ยผมก็จะฝึกโดยรวมนะครับ ไม่ว่าจะเป็น sit up leg raise alternate hand to toe นะครับ หรือว่า dumbbell crunch พวกนี้ผมก็จะใช้เข้ามาฝึกเพื่อที่จะทำให้ท่า body weight หรือท่าทดสอบในสถานีแต่ละสถานีนะครับ ผมจะได้ทำจำนวนครั้งได้มากขึ้น แล้วก็การเตรียมระยะเวลาในการเตรียมความพร้อมเนี่ยไม่ได้มีระยะเวลาที่ตายตัว เพราะว่าผมเตรียมความพร้อมของร่างกายอยู่อยู่เสมออยู่แล้วทุกทุกวันนะครับ แล้วก็มีทั้งการวางแผนซ้อมหนักซ้อมเบาซ้อมกลางตามตารางแบบนักกีฬาเลย ซึ่งพี่ใหม่ส่ง ข้อความมาว่าอยากไปฝึก Rescue Swimmer ไหมผมก็ กลับมาคิดแค่คืนเดียวนะครับแล้วก็ตอบรับเลยว่าโอเคครับผมไปฝึกพอทีนี้ทาง คุณทางครูนะครับจากหน่วยงานฝึกของกองทัพเรือเขาก็ส่งมาว่าจะต้องมีการทดสอบอะไรบ้างนะครับผมก็ทำการทดสอบร่างกายก่อนเลยแล้วดูว่าร่างกายเราได้แค่ไหนนะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมก็วางแผนแล้วว่าโอเคร่างกายเราทำได้แค่นี้นะเราดึงข้อได้แค่นี้ซิทอัพได้แค่นี้ดันพื้นได้แค่นี้ผมก็นำ weight training เนี่ย เข้ามาเสริมเลยว่าแบบทำยังไงให้เราสามารถทำได้มากขึ้นทำสกอร์ได้สูงขึ้นประมาณนี้ครับระยะเวลาในการฝึกก็น่าจะประมาณ สามสัปดาห์ นะครับแต่ผมจะพักก่อนที่ก่อนที่จะเข้าการฝึกนะครับประมาณ หนึ่งสัปดาห์ นะก็คือ แทบจะไม่ออกกำลังกายเลยก็แค่ยืดเหยียดกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ครับให้ร่างกายมันได้ฟื้นตัวเต็มที่แล้วก็พร้อม รับการฝึก รอบนี้คิดคิดว่ามีนะครับเพราะว่าเขาจะมีจะมีสกอร์ว่าจะต้องว่ายน้ำเท่าไหร่จะต้องดึงข้อเท่าไหร่อย่างเงี้ยครับครับเพราะว่าแต่แต่ผมแต่ผมเข้าไปอ่ะคือไปทดสอบวันแรกเลยก็คือวันแรกจะมีการทดสอบถ้าสมมุติว่าไม่ผ่านแต่ละสถานีผมคิดว่าเขาจะตัดออกครับแต่แต่วันนั้นที่ไปวันแรกทุกคนผ่านหมด สำหรับคนที่อยากจะฝึก Rescue Swimmer นะครับอย่างแรกเลยคือ เราต้องเตรียมร่างกายไม่ว่าจะเป็นการวิ่งนะครับก็ ในในหลักสูตรนะครับจะมีการวิ่ง หนึ่งพันแปดร้อย เมตรการวิ่ง เก้า กิโลเมตรการวิ่งกลับตัว สามร้อย เมตรนะครับแล้วก็ ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันมันจะเป็นทั้งเรียกว่า power endurance และ endurance นะครับถ้าเป็น สามร้อย เมตรมันจะเป็น power endurance ฉะนั้นต้องฝึกสปรินต์บ่อยๆแล้วก็จะมีวิ่ง เก้า กิโลเมตรก็ต้องฝึกวิ่งยาวๆบ่อยๆนะครับแต่ก็ต้องเก็บระยะทางมาเรื่อยๆ อันที่สองก็คือเป็นการว่ายน้ำ จะมีการว่ายน้ำท่าฟรีสไตล์ท่า side stroke แล้วก็ท่ากบ นะครับแล้วก็จะต้องว่ายให้ได้อย่างน้อย หนึ่งพันแปดร้อย เมตร แล้วก็จะมีว่ายทะเลจะต้องฝึกว่ายทะเล สามพัน เมตรกลางวันแล้วก็มีว่ายทะเล สองพัน เมตรกลางคืนนะครับแล้วก็มีการฝึกท่า bodyweight ต่างๆอย่างเช่นท่าดึงข้อดันพื้นท่าลุกนั่งพวกนี้ครับจะต้องทำจำนวนครั้งให้ได้ตามเกณฑ์ที่เขากำหนดเดี๋ยวจะให้ขึ้นเกณฑ์ให้ดูนะครับว่าจะต้องทำแต่ละท่าแต่ละฐานแต่ละท่าเนี่ยทำประมาณกี่ครั้งระยะเวลาเท่าไหร่นะครับ ซึ่งพวกนี้นะครับเวลาที่เราเตรียมความพร้อมของร่างกายนะครับเราก็จะต้องดูว่ามวลกล้ามเนื้อเราเพิ่มมากน้อยเพียงใดนะครับก็เราอาจจะใช้เครื่องชั่งนะครับซึ่งผมวันนี้เดี๋ยวผมก็มีเครื่องชั่ง InBody มาแนะนำนะครับมันเป็นเครื่องชั่งที่สามารถวัดมวลกล้ามเนื้อวัดมวลไขมันของเราได้ว่าร่างกายของเราเนี่ยพัฒนาไปถึงตรงไหนแล้วนะครับแล้วก็การฝึก weight training เนี่ยจริงๆแล้วการใช้ดัมเบลนะครับเราก็มี Power Box นะครับซึ่งเป็นดัมเบลที่สามารถปรับน้ำหนักได้โดยที่ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมาย และสามารถพกพาไปได้ทุกที่ใส่ไปในรถก็ได้ อยู่ที่ไหนก็ไปได้นะครับ หรือว่าเราไปอบรมต่างจังหวัดเนี่ยเราสามารถพก ไปท้ายรถและนำไปเล่นที่โรงแรมได้เลย ซึ่งในหลักสูตรการฝึก Rescue Swimmer นะครับ เป็นหลักสูตรที่ฝึกให้ ผู้ช่วยเหลือนะครับมีร่างกายที่แข็งแรง สามารถเข้าช่วยเหลือผู้ประสบภัยได้อย่างปลอดภัยทั้งผู้ช่วยเหลือและผู้ประสบภัยนะครับ ซึ่งในหลักสูตรนะครับจะมีการฝึกอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูใน อี พี ต่อไปกันครับ บางทีเราเงยขึ้นมาคลื่นลมมันพัดเราใช่ไหมครับหน้าเรามันหันไปอีกทางเงยขึ้นมาแล้ว เส้นเงาของภูเขาเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมเราก็ต้อง ว่ายท่ากบเพื่อดูว่าเส้นเงาของภูเขาที่เราจะเล็งเพื่อที่จะไปเป้าหมายเนี่ยมันถูกต้องหรือเปล่า ถ้าเราฝึก circuit training เนี่ยมันเป็นการฝึกในรูปแบบที่คล้ายคลึงกับการฝึกใน Rescue Swimmer นะครับก็สามารถนำอุปกรณ์ไม่ว่าจะเป็นดัมเบลหรือว่า บาร์เบลอะไรต่างๆเนี่ยเข้ามาประยุกต์ใช้ได้ item ที่ผมสามารถนำไปได้ทุกที่ผมนำไปฝึกได้ทุกที่เลยแล้วผมก็เช็คร่างกายของตัวเองได้ทุกที่ทุกเวลาเลยเดี๋ยวผมมี item อะไรกันบ้างไปดูกันเลยครับและนี่คือสอง item เด็ดที่ผมใช้ฝึกที่บ้านนะครับและสามารถพกพาไปได้ทุกที่เวลาที่ผมไปอบรมที่ไหนก็ตามผมก็สามารถนำติดรถไปได้ด้วยไม่ว่าจะเป็น power box ดัมเบลปรับน้ำหนักได้ไม่ต้องมีอุปกรณ์มากมายและสามารถเล่นได้ทุกท่าไม่ว่าจะเป็นท่า shoulder press arm curl double arm row ท่า bench press นะครับซึ่งเมื่อเราออกกำลังกายด้วยแรงต้านหรือว่า weight training ด้วยดัมเบลแล้วนะครับเราอยากรู้ว่ามวลกล้ามเนื้อของเราเนี่ยพัฒนาไปได้แค่ไหนและมวลไขมันของเราเนี่ยลดลงมากแค่ไหน เครื่อง InBody Dial นะครับเป็นเครื่องที่สามารถวัดได้ทั้งมวลกล้ามเนื้อมวลไขมันเมื่อเรารู้มวลกล้ามเนื้อมวลไขมันเราสามารถนำไปประยุกต์และวางแผนโปรแกรมการฝึกซ้อมของเราให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ครับและถ้าใครสนใจสั่งซื้อ Power Box หรือว่า InBody สามารถสั่งซื้อได้ที่เพจ InBody Health โดยอย่าลืมนะครับใช้โค้ดส่วนลดโค้ดเนครับ